คุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์
ค่ะ
หลังจากที่ห่างหายไป ตั้งแต่ที่แถลงครั้งสุดท้าย
ค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าจะเป็นการแถลงครั้งสุดท้ายจำได้ใช่ไหม
ใช่
ที่พูดอะ
ค่ะจำได้
ว่าผมจะไม่ปรากฏตัวอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
แล้วก็ไม่ปรากฏจริงๆนะ
ค่ะเงียบไปเลย
จนกระทั่งเมื่อคืนนี้ 2 ทุ่มเป็นยังไง
เพจ ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ได้แชร์คลิปวิดีโอสารคดีชีวิตของคุณชูวิทย์ค่ะ
วัยเด็กผมนั้น
งานสิ่งสุดท้ายของคุณชูวิทย์คือเรื่องคุณเศรษฐา
เป็นชีวิตที่ ค่อนข้าง
ใช่ทำโดยแอดมินของทีมคุณชูวิทย์นะคะ
จะเหมือนกับ
โดยที่ระบุว่าคลิปนี้ทีมแอดมินเนี่ยเป็นผู้โพสต์คลิปแล้วก็มีการถ่ายทำเอาไว้ล่วงหน้า
คนที่ เด็กที่เติบโตมา
แล้วก็บอกด้วยว่าตอนที่โพสต์เนี่ยคุณชูวิทย์ได้ทานยาเบลอแล้วก็นอนพักไปแล้วค่ะ
อย่างไร้ทิศทางเหตุผลเพราะว่าผมเป็นคนที่ห่างจากพี่
อ่ะ
ก็เล่าตั้งแต่ต้น
ชายผม ใน
เอา
เลย
พศ
ไหนดูบางช่วง
ชีวิตของคุณชูวิทย์
ถึง 10
บางตอนสักกี่นาที
ค่ะ
จริงๆเราไม่มีข้อจำกัดหรอกคุณชูวิทย์
ดังนั้นเมื่อพี่ชายผมเนี่ยเป็นหนุ่ม
ใช่ไหมเอาดูบางช่วงบางตอนท่านผู้ชม
แม่ผมชอบบอกเสมอว่า
ลองดูแล้วแสดงความคิดความเห็นกัน ทีมงานต้องขึ้นความเห็นมาสักนิดหนึ่งนะ
ผมนั้น ไม่ใช่ลูกเขาหรอก
อ่ะลองดูฮะ
เพราะมีคนมาซื้อเหมือนโรงละคร โรงหนึ่ง เมื่อแรกเริ่ม เปิดโรงละคร ผ้าม่าน ก็เปิดขึ้น จนกระทั่งมาถึงวันนี้ โรงละครโรงนี้เนี่ย ก็ใกล้จะปิดฉากลงไม่ว่าอย่างไรไม่ว่าช้าไม่ว่าเร็ว ผ้าม่านก็จะต้องปิดลง แต่ก่อนที่จะถึงวันนั้น ผมจะเล่าเรื่องราวต่างๆในชีวิตผมให้ฟัง แม่ผมชอบบอกเสมอว่า ผมนั้น ไม่ใช่ลูกเขาหรอก คือที่บ้านผมนั้นขายผ้าห่ม ขายเสื้อผ้า ก็จะเหมือนกับว่ามีคนมาฝากไว้ แล้วเขาบอกว่าฝากไว้เดี๋ยวมาเอา แล้วเขาก็ไม่ได้กลับมา ผมจะไม่เหมือนพี่ชายผมทุกๆคน เพราะผมเป็นคนที่เกเร ชีวิตผมอยู่กับอบายมุขตลอดตั้งแต่เด็ก บ้านผมอยู่เยาวราชติดกับโรงจำบะถ้าใครไม่รู้จักโรงจำบะก็จะบอกให้ว่าโรงจำบะก็คือ การแก้ผ้า มันเหมือนหนังคาบาเล่ฝรั่ง ผู้หญิงก็จะมาแก้ผ้า แล้วก็ตีตั๋วให้ดู10 บาท ก็จะมีคนแถวเยาวราชเข้าไปดู ที่ที่นั้นก็คือโรงจำบะหัวลัก อยู่ใจกลางเยาวราช ในขณะนั้นนะผมก็อายุ10 กว่าขวบ การดำเนินชีวิตของผมก็เติบโตมาท่ามกลางอบายมุขของเยาวราช มีซ่องโสเภณี ผมเติบโตมาจนกระทั่งว่าผม ไปที่อเมริกาแม่ผมพ่อผมก็คิดว่าผมไปเรียนหนังสือ แต่ผมไม่ได้เรียนเลย ชีวิตผมก็จะตะลอนไปเรื่อย จนผมกลับมา ที่ประเทศไทย ผมก็ตกมาอยู่ที่ดวงอบายมุขอีกผมก็ไปทำอาบอบนวด ผมไม่เคยมีเป้าหมายในชีวิต ใครถามผมว่าแพลนของชีวิตคืออะไรผมก็บอกว่า แผนของผมก็คือไม่มีแผน ผมเรียนรู้มา จากการที่ผมเนี่ย ผิดหวัง ความจริงของชีวิตคือคุณอย่าวางแผน เพราะผู้ที่ ไม่วางแผน ก็จะพบกับแผนที่ถูกกำหนด โดยคนอื่น คุณไม่สามารถวางเกมชีวิตวางแผนชีวิตคุณได้ ไม่ว่าคุณปรารถนาอยากจะวางแผนอย่างไรก็ดี เหตุที่ผมรู้อย่างนั้น ก็ผมรู้ว่านิสัยของพระเจ้าเนี่ย ท่านชอบกลั่นแกล้ง เมื่อคุณหวังสิ่งใด คุณจะไม่เคยได้อย่างที่คุณสมหวัง เมื่อคุณไม่หวังสิ่งใด คุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณ ไม่เคยคิดว่าจะได้ ในบทละครนี้เนี่ย ผม เคยเป็นทั้งพระเอก ผมไม่จะเป็นพระเอกได้ไงก็ผมเป็นเจ้าของอาบอบนวดแหละ การเป็นเจ้าของอาบอบนวดเนี่ย ด้วยเจ้าของคนเดียว ที่มีคนทำงานผู้หญิงทำงานกับผมเนี่ย6ที่ ที่ละ200-300คนก็แสดงว่าวันหนึ่งเนี่ยมีคนทำงานกับผมเป็นพันๆคน ผู้หญิงต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ไม่มีใครอยากจะมาทำหรอกครับ ถ้าเขามีทางเลือก เขาต้องยอมไม่อยากจะทำเพราะอะไรครับเพราะใครจะยอมให้ถูกกระแทกกระทั้นอย่างนั้น แต่ เมื่อก้าวเข้ามาแล้วเนี่ย ก็ยากที่จะถอนตัวกลับ ในขณะเดียวกัน ผมก็เป็นผู้ร้าย เพราะอะไรครับ เพราะผมต้องปล้นแขกไง ปล้นคนที่ต้องการความสุข ผมซื้อขายความสุข จะเป็นความสุขชั่วครั้งชั่วคราวก็แล้วแต่ แต่คุณต้องเดินเข้ามาเพื่อขอซื้อความสุขนั้นไปจากผม นี่ก็คือการปล้น นี่ก็คือตัวผมแปลสภาพจากพระเอกก็กลายเป็นผู้ร้าย หลังจากที่ผมเป็นผู้ร้ายแล้วเนี่ย ผมก็ดำเนินชีวิต เข้าไปสู่วงการเมือง ใครจะเชื่อล่ะครับว่า เจ้าพ่ออาบอบนวดอย่างผมเนี่ย จะไปเป็นหัวหน้าพรรคได้ คือพูดให้ใครแม้กระทั่งเพื่อนผม มันก็ไม่เชื่อผู้สื่อข่าวระดับโลก อย่าง CNN BBC ก็มาถามผมว่า อยู่เป็นแมงดา แล้วอยู่จะเข้าไปทำอะไรในสภา ผมก็ได้ตอบเขาว่า อย่าเรียกผมว่า พิมพ์ อย่างเดียว ต้องเรียกผมว่าซุปเปอร์พิมพ์ ถ้าผมเป็นแมงดาก็ผมเป็นแมงดาปีกทองผมยอมรับในสิ่งที่ผมเป็นผมไม่ปฏิเสธ คนอย่างผมนั้น แม้กระทั่งเป็นคนเลว แม้กระทั่งเป็นคนบัดซบ แต่ผมยังมีจิตสำนึกที่ดี มากกว่าบางคนที่เป็นพระสงฆ์องค์เจ้าเสียด้วยซ้ำความหลากหลาย มันยังสอนผมอีกผลักดันให้ผมเข้าไปในคุก ผมติดคุกอยู่หลายรอบ ทั้งหมดคือ3รอบ ชีวิตในการติดคุกผมเนี่ย มันทำให้ผมเรียนรู้เลยนะ ให้เรียนรู้กับชีวิตของคน ก่อนที่จะก้าวเข้าไปสู่ความตายผมอยู่ในคุกผมได้เรียนรู้ผู้คนต่างๆที่เป็นนักโทษไม่ว่าจะปล้นข่มขืนฆ่า คือถ้าอยู่ในคุกไม่มีเหลี่ยมนี่อยู่ไม่ได้นะ เพราะที่คุณอยู่รอบตัวคุณเนี่ย มันเป็นเสือสิงกระทิงแรดทั้งนั้นอย่าคิดว่า ไม่มีผมแล้ว ทุกอย่างก็เหมือนเดิมแล้วครับ อย่าเอาตัวเองเนี่ย เป็นไก่ ที่ขัน และไก่เนี่ยก็หลงผิดคิดว่าทุกครั้งที่ตัวเองขันเนี่ย พระอาทิตย์จะขึ้น จนกระทั่งเกิดความหลงตัวเองว่า ทุกครั้งที่กูขัน ทุกครั้งที่ไก่ขัน พระอาทิตย์จะต้องขึ้น ไก่ไม่ขัน ไก่ตายไป พระอาทิตย์ก็ยังขึ้นอยู่ดี ดังนั้นการที่มีผมหรือไม่มีผม มันไม่มีความแตกต่างกันเลยแม้แต่นิดเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังดำเนินไปอย่างปกติ เพียงแต่ว่ามีคนคนหนึ่งหายไปเท่านั้นเอง
นี่อันนี้แอดมินเขาบอกเขาโพสต์ใช่ไหมเมื่อคืน
ใช่ค่ะโพสต์ตอนที่
2 ทุ่ม คุณชูวิทย์หลับไปแล้ว
คุณชูวิทย์ทานยาแล้วก็นอนพักไปแล้วค่ะ
อ่ะท่านผู้ชม ก็แสดงความคิดความเห็นกันดู